สภาวะที่ไม่ได้เป็นเอลนีโญและลานีญา ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล การเปลี่ยนฤดูก็จะใกล้เคียงกับการเปลี่ยนฤดูปกติ เช่นปีนี้ จะเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาวก็ช่วงปลายตุลาหรือพฤศจิกา นะครับ ฝนก็จะไปลดลงเอาช่วงประมาณสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ของตุลา นะครับ แต่ จากโมเดล ที่ดู สิบห้า วันล่วงหน้า เดือนสิงหาครึ่งเดือน ครึ่งเดือนนะ ครึ่งเดือนที่จะถึงนี้ ฝนจะน้อย นะครับ ฝนจะน้อย นะครับ ฝนจะหายไปแบบมีนัยยะ ดีกับคนภาคตะวันออกที่พร้อมลงสาร นะครับ ตะวันออกเขาจะลงสารกันแล้วเนาะ โอเค ต่อไปเลยครับพี่
เราจะทำให้ออกเดียวทุกอย่างแล้วนะที่ว่า
อ่ะ ไปเลยครับ อีกครับ
ตอนนี้มาแล้วสูตรว่าเราจะทำได้ไหมเพราะที่เคยเขาบอกว่า
อีกครับ อีกหน่อยหนึ่ง
พ่นพ่นใส่แค่เดียว
อ่ะนะครับ
ทำใบ
เราจะเห็นนะครับ
ทำใบหนึ่งแค่ใบเดียว
ชุดเดียว
โนรู
ใบชุดเดียวพอพอพอมันออก
นะครับ โนรูปีหกห้าเนาะเมื่อกี้เราดูไปแล้วล่าสุด
บาเข้าต้นนะ ตัดเลย
ชุดเดียวเหรอ
ใช่ชุดเดียว
ปีหกหกเป็นเอลนิโย
แล้ว
ร้อนแรง
แล้วก็พอมันออกดอกมา
พอมาปี หกเจ็ดเอลนิโยมาอีก
ก็จะมาใช้สูตร ดอก
ครึ่งปี
น้ำหมักแย้เอ้ยไม่ใช่เอ่อโอ้
อ่า แล้วก็มาเป็นเอลนิโยแล้วก็เป็นกลาง
ยากันหนู อังคุลี
จนมาถึงทุกวันนี้ยังเป็นกลางอยู่
ใช่หนูก็ไล่
นะครับต่อไปเลยครับ
พอพอพอหยดเป็นหนูปุ๊บที่ดึงใบหนึ่งใบสองเลย
อ่า ถามว่าเราจะไปดูปรากฏการณ์พวกนี้ได้จากที่ไหน
สองเลยสองเลย ตรงนี้หยดสองมา
อันนี้เป็นเว็บไซต์นะครับ
แล้วมัน มันหยดก่อน
ที่เราใช้หลักๆ มีอยู่สามเว็บไซต์ที่
ทีนี้
มีนาเมษา
ผมดูนะครับ
ใช่
ก็จะเป็น Climate Prediction Center นะครับ
ทีนี้สูตรมันมันมีสูตรทำนะแต่ทำได้ไม่ได้
ของ อ่าตัว ซี บี ซี เนี่ยครับของเอ็ม
เราต้อง ทำเป็นสองต้น
เอส อีซีนะครับของ โนอา นะครับ
ลองดู
อีกอันนึงนะครับ
แค่ใบเดียว
ก็ไออาร์
ใบเดียวใบแรกเนี่ยเทสลัดไปเลยใช่ไหม
ไอเอ็นโซ Forecast แล้วก็ของกรมนะครับ เป็นหลัก
เราทำใบสองตอนมีตาดอกแล้ว
ต่อไปเลยครับ
ใช่พอตอนดอก
อีกอันนึงครับ
แค่สองอังคุลี
เออเออ
ดึงใบสอมาแล้ว
อ่าทีนี้มาสรุป
ช่วงที่
นะครับสรุปเอลนิโยลานิญา
เริ่มเริ่มใบสอง
นะครับ
ตอนนี้สูตรทำ
ตอนนี้ มันยังเป็นกลางอยู่
ที่ทำได้
ไอ้นี่มันเบรกแล้วเบรกเลยเนี่ย
มันยังเป็นลบ
ใช่
นะครับ เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่
เบรก
นะครับ
ก็เนี่ยนะ
ก็ยังมีแนวโน้มที่มันยัง
ผม พัดมาสองปีแล้วกลับ
ไปทาง
บุษบาจะไม้
ไปทางลานิญาอยู่เนาะ
ก็ เดือนแบบ
จริงๆอะครับ มันจะมาเป็นลานิญาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าค่าเฉลี่ย สาม เดือนมันไม่ได้
ไม่มีค่าใช้จ่าย
นะครับ แล้วก็มันก็ยังเป็นกลางยาวไปจนถึงสิ้นปีเลย
จะมาเอง ข้าวกล่องข้าวอะไรของตัวเอง
นะครับกลางไปจนถึงสิ้นปี ต่อไปเลยครับ
ผมก็จะช่วยอยู่แต่ ใจผม
สไลด์ต่อไปเลยครับพี่ อ่ะ ทีนี้เรื่องของการพยากรณ์ระยะสั้นนะครับ ระยะสั้นเนี่ยก็คือพยากรณ์นะครับ ไม่เกิน สาม ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะกลางก็คือตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือ สาม วันจนถึง สิบ วัน และพยากรณ์ระยะนานก็ตั้งแต่ สิบ วันขึ้นไปนะครับ ต่อไปเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นดาวเทียมอุตุก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บไซต์กันเอานะครับ ต่อไปเลยครับ อีกนิดนึงครับ
พี่ทำชื่อพี่มันติดอยู่แล้วไง
อ่าทีนี้มาถึงไฮไลท์ละนะครับ
เจอคนทุกคน อยู่ที่ไหนอะ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เรื่องของพยากรณ์ระยะปัจจุบัน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่หาถูก พี่ต้องอัปเดตตลอดเฮ้ยแบบมามาแล้วเขาเห็น
เวลาเราจะฉีดยาจะใส่ปุ๋ยจะโน่นนี่นั่นก็คือเรื่องของเรดาร์ตรวจอากาศ
ทุเรียนแปลงไม่สวย
นะครับ
นี่
เรดาร์ตรวจอากาศก็ประกอบไปด้วยตัว
ผมมัน
ตัวเรดาร์ที่ยิงออกไปเจอก้อนเมฆสะท้อนกลับ
ตัด กัน ไม่ไม่เหมือน
ลงสักสิบไร่นะ
นะครับ แล้วก็แปลผลออกมาเป็นเฉดสีต่างๆนะครับต่อไปครับพี่
ใช่ต้องลงแปลง เดี๋ยวผมไปตัดเดี๋ยวไปบอกให้ไปปลูก
อ่ะนะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งครับ
โอ้ใหญ่
อีกครับ
แต่มามันเรียน
ทีนี้นะครับเรดาร์เนี่ย
ว่า
มันมีอยู่สองแบบ
โอเคเลยนะ
ก็คือการตรวจแบบ
ได้
พี พี ไอ กับการตรวจแบบ แกปปี้ นะครับ พี พี ไอ ก็คือกวาดไปเลยแกนเดียว ได้รูปไหนเอารูปนั้น แกปปี้ จะใช้กี่มุมยกก็แล้วแต่ และเลือกมุมยกที่ดีที่สุดนะครับ พี พี ไอ ของกรมอุตุนิยมวิทยา แกปปี้เป็นของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ
น่าจะเป็นฝนหลวง ของเราใช้ พี พี ไอ
ของแกปปี้เนี่ย สีมันจะสีสันสดใส แต่บางทีมันไม่ใช่ฝน
ใช่
บางทีมันเป็นเมฆเฉยๆก็ได้
ยอดเมฆยอดเมฆ
นะครับ ให้มาดูที่ ความเข้ม ของค่า ดี บี แซด นะครับ
แต่ถ้าเรดาร์เราเสียเราก็ไปดูของฝนหลวงได้
ความเข้มของเรดาร์นะครับจะมีความเข้มเป็น ดี บี แซด นะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่ที่ ยี่สิบ ดี บี แซด มันถึงจะเริ่มเป็นฝน และ มีการซ้อนกันตั้งแต่สอง layer สอง
วัง วังสิริรัตน์ดีกว่า
layer คือ